พร้อมยังครับ
เดี๋ยวกำลังวิ่งมา นักข่าวยังไม่พร้อม
นะครับไม่เป็นไรรอได้ ครับ
ถ้าลองเห็นดูเรื่องน้ำด้วยอะค่ะตอนนี้น้ำท่วมหลายพื้นที่ค่ะในในส่วนของรัฐบาลต้องต้องเตรียมในการจัดดูแลแต่ละพื้นที่อะไรยังไงบ้าง
ครับ อย่างนี้ประการแรกที่จะต้อง แจ้งพี่น้องประชาชนในสถานการณ์น้ำปัจจุบันก็คือ ปีนี้นี่ขณะนี้ขณะนี้นี่ ฝนที่ตก มามากเกินกว่าที่ อุตุนิยมคาดการไว้นะครับเกินกว่าที่ สถานการณ์เกินกว่าการพยากรณ์นะครับจึงเป็น เหตุให้ สองเขื่อนที่รับน้ำก็คือเขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์เนี่ย เราบริหารจัดการน้ำตอนนี้สมดุลแล้วระหว่างการกักน้ำกับการปล่อย ทีนี้ เมื่อฝนปริมาณฝนมันมันเพิ่มขึ้น เกินกว่าที่พยากรณ์คาดไว้เราก็บริหารจัดการเพื่อที่จะให้เขื่อนเจ้าพระยานี่รองรับ รองรับสถานการณ์การ เพราะมันมีไอ้ซ้ำซ้อนก็คือไอ้หางของแมมโม หางของแมมโมแมกโมนะแมกโมที่จะมาอีกสองสามวันเนี่ยหางมันนะครับฉะนั้นสถานการณ์ที่เตรียมไว้ตอนนี้ก็คือเราจะบริหารจัดการ ให้ ทั้ง กักน้ำในสามเขื่อนหลักก็คือสิริกิติ์ภูมิพลแล้วก็เขื่อนเจ้าพระยาเพื่อไม่ให้เกิดสถานการณ์เหมือนปีห้าสี่นะครับฉะนั้นการบริหารจัดการน้ำที่ทั้งสามเขื่อนหลักให้ให้สมดุลให้ให้สมดุลกัน นะครับให้สมดุลกันจะทำให้การปล่อยน้ำและการกักน้ำนี่ไม่เกิดปัญหาไหลบ่ามาท่วมนะครับส่วนที่ท่วมอยู่ขณะนี้หลายจังหวัดที่ที่ถามนะครับ ผมเมื่อวานผมก็ไปดูเรื่องเรื่องอาการช่วยเหลือ สิ่งที่เป็นหลักสำคัญของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยฮะ ท่านนายกได้ดำริไว้ว่า ปัญหาอุปสรรคอันที่มันขัดต่อระเบียบบางเรื่องเนี่ย เราต้องเร่งเร่งแก้ ผมผมยกตัวอย่าง ง่ายๆวันนี้ทั้งอีสานเนี่ยทั้งอีสานเนี่ย น้ำท่วมท่วมข้าว ท่วมข้าว แต่แต่กรณีที่จะชดเชย ภัยพิบัติเนี่ยต้อง หลักระเบียบที่เขาเขียนไว้ก็คือเสียหายโดยสิ้นเชิง พอใช้คำว่าเสียหายโดยสิ้นเชิงแล้วเนี่ย ไม่ไม่ได้คำนึงถึงว่าก่อนที่จะเขาจะหว่านข้าวได้เนี่ยไถก็ไถแล้วลงทุนแล้ว เมล็ดพันธุ์ก็ลงทุนแล้วนะครับค่าหว่านก็มีค่าเมล็ดพันธุ์ค่าปุ๋ย แล้วข้าวกำลังโต ตั้งท้องเนี่ย พอน้ำท่วม ในระยะหนึ่งเจ็ดวันเนี่ยข้าวมันเสียหายแต่มันไม่ได้เสียหายโดยโดยสิ้นเชิง โดยสิ้นเชิงคือไม่ได้เกี่ยวเลย ฉะนั้นมันจึงเป็นการยากในการตัดสินใจของ จังหวัดที่จะประกาศภัยพิบัติ นั้นเรื่องนี้เนี่ย โดยจะมีการประชุมคณะกรรมการที่ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทราบว่า พระนายกกำหนดวันพุธเนี่ยนะครับผมจะนำเรียนเรื่องนี้ว่า ทำอย่างไรที่จะชดเชยบางส่วนได้ไหมเพราะประชาชนเขาลงทุนแล้ว เขาลงทุนแล้วนะครับฉะนั้นระเบียบบางบางเรื่องนี่แม้แต่การช่วยเหลือชายแดนเนี่ย มันไม่เอื้อจริงๆได้ ได้ไม่คือเราก็ไม่หวังว่าจะให้ได้จน จนเต็มที่ในสถานการณ์ที่การเงินของประเทศเป็นแบบนี้แต่ว่าให้มันพอสมควรไม่ใช่ สังกะสีแผ่นหนึ่งให้ให้ครอบครัวหนึ่งไป สิบกว่าบาทอย่างที่เป็นข่าวอย่างไม่เป็นข่าวในกรณีน้ำท่วมก็เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องน้ำท่วมนี่ รัฐบาลเพิ่งเข้ามาทำงานก็จริงแต่ว่าเราก็ขับเคลื่อนโดยระบบราชการว่า คืออย่างที่เราใช้ที่ท่านนายกพูดบ่อยๆก็คือไม่มีวันหยุด นะครับจะเห็นว่าทุกคนก็ไม่มีวันหยุดทุกทุกฝ่ายฉะนั้นเรื่องสถานการณ์น้ำก็ขอเรียนให้มั่นใจว่าการบริหารจัดการณขณะนี้เราเอาอยู่นะครับไม่เปลี่ยนไม่ไม่เหมือนปีห้าสี่นะครับเราจะเอาอยู่
กรุงเทพจะไม่ท่วม
อ่าใช้ว่ากรุงเทพไม่ท่วมเนี่ย จะจะใช้ว่า ไม่เหมือนปีห้าสี่เนี่ยไม่เหมือนปีห้าสี่แต่ว่าสิ่งที่ณวันนี้ณวันนี้เนี่ยไม่ท่วม ความหมายก็คือพยากรณ์การเตรียมการไม่ใช่ว่าไม่ท่วมนะวันนี้นะ การเราดูติดตามสถานการณ์พยากรณ์อากาศแล้วก็การจัดการ เรา รับมือได้ ยกเว้นว่าเราก็ทราบว่าภัยพิบัติจากธรรมชาติที่มันเกิดอยู่ขณะนี้นี่ มันเป็นภัยที่บางทีมันไม่เคยเกิดมันก็เกิดนะ ฉะนั้นสิ่งที่ถ้าไม่เกินถ้าไม่มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดแบบตกมาแบบ แบบที่มันรับไม่ได้นี่มันมันก็จะไม่มีอย่างนั้นกรุงเทพก็ไม่ท่วมแบบที่ว่าส่วนว่ารอระบายก็อาจจะมีบ้างอะไรประมาณนี้
มีการเตรียมความพร้อมทั้งหมดนะฮะ
เดี๋ยวเราเราเตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมขณะนี้ คณะกรรมการน้ำเขาก็ประชุมอยู่นะครับแล้วก็สิ่งที่ รัฐบาลให้ความสนใจก็คือการสื่อสาร การแจ้งเตือน อันนี้ท่านนายกให้ความสำคัญเลยการแจ้งเตือนต้องเร็วต้องเร็วต้องมาให้ถึงท่วมแต่ว่าประชาชนได้รับรู้ก่อน
ท่านครับการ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 เปิดปิดประตูระบายน้ำเนี่ยต้องทำงานร่วมกับระหว่างกระทรวงอะไรเงี้ยมันจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นใช่ไหม
ก็ก็ ก็ไม่มีไม่มีระหว่างกรมชลประทานกับอ่าอ่าของ คณะกรรมการบริหารน้ำเนี่ยไม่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 มีปัญหานะครับ
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้มีการระบายน้ำเปิดแบบระบายมาเรื่อยๆมันมัน
ก็ก็ก็อย่างที่ผมเรียนไงว่า
เราจะคาดหวัง
การคาดการณ์ของพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกขนาดนี้แต่ว่า มันคาดเคลื่อนตกมากกว่าที่สถานการณ์พยากรณ์เราก็ต้องมี การบริหารน้ำมีทั้งกักและก็ระบายถ้าถ้าอย่างเช่นตอนนี้นี่ สองเขื่อนนี่ต้องต้องรับน้ำได้ ห้าสิบล้านลูกบาศก์ บริหารอย่างนี้ ต้องต้องให้คืนเพราะว่าถ้าถ้าบริหารได้ห้าสิบล้านลูกบาศก์มันก็จะ น้ำก็จะค่อยทยอยลงมาแต่ถ้าไม่ให้ระบายเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะปริมาณน้ำมันมันมากมากกว่าปกตินะครับ
คือความพร้อมที่เราเตรียมไว้ฮะต่อให้เกิดอะไรเนี่ยคิดว่าบริหารจัดการได้ไม่เหมือนปีห้าสี่แน่นอน
ได้ครับ ได้ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับคือคือคือถ้าพร้อมทุกอย่างทั้งการเตือนภัยทั้ง การรองรับจากส่วนราชการบูรณาการกันแล้วนี่เรามีความมั่นใจว่าเราบริหารจัดการได้ครับนะครับ
ท่านรองฮะเห็นเมื่อวานมีข่าวว่าทางโคราชเนี่ยตระกูลรัตนเศรษฐ์จะเข้าพรรคภูมิใจไทย
ครับ โอ้นี่ผมยังไม่ทราบเลย <laughs> ผมยังไม่ทราบเลยยังไม่ทราบส่วนใหญ่ผมเรื่อง อ่าเรื่องการ เข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองช่วงนี้เราก็คือพูดแบบตรงไปตรงมาว่า มันมีการเคลื่อนไหวตลอดทุกพรรคทุกพรรค ฉะนั้นคนที่เป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นสส ในขณะนี้หรือผู้สนใจที่จะมาสมัครสสเขาก็หาแสวงหาพรรคการเมืองที่ที่คิดว่ามันมั่นคง ตัวเองอยู่รอดผู้แทนก็สมัครแล้วก็อยากได้เป็นแค่นั้นแหละ นะครับ
ในอีสานเราตั้งเป้ายังไงบ้างฮะเพราะว่าตอนนี้เหมือนพรรคภูมิใจไทยจะโดดเด่นมากทางอีสานใต้จะลามขึ้นอีสานเหนืออีสานกลางอะไรยังไงบ้างไหมครับ
เราก็ความคาดหวังก็เรานายกก็เป็นคนบุรีรัมย์เนี่ย นะครับเป็นคนภาคอีสานเนี่ยก็เราก็คาดหวังเต็มที่แหละอย่าอย่าเพิ่งเปอร์เซ็นต์เลยมันยังไม่จบ มันยังไม่จบว่าใครจะอยู่พรรคไหนใครจะย้ายใครจะอะไรเขาพูดตรงๆเนี้ยใครจะย้ายใครจะอะไรมันยังไม่จบแต่ถ้าวันไหนถ้าวันไหนอ่ามันจบแล้วยุบสภาเรา เราประกาศเป้าทันทีเลย
ในอนาคตจะเห็นเพื่อไทยย้ายมาภูมิใจไทยเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่รู้ไม่รู้ผู้แทนเนี่ยอยู่ที่คือผู้แทนอยู่ที่การต่ออายุ ถ้าที่ไหนมั่นคงเขาก็ไปที่นั่น
ท่านครับแต่ว่าทางพรรคจะวางแผนการเปิดตัวสสบ้างไหมครับเพราะว่าวันนี้อย่างพรุ่งนี้ทางพรรคเพื่อไทยก็จะเริ่มเปิดตัวสสแล้ว
ครับ เราก็เหมือนกัน เราก็เหมือนกันเราก็ทำเหมือนกันเราเราทำมาก่อนนี่ใครที่สนใจเราก็ทำแต่ว่าบางบางบางทีมาแล้วมันมี ไม่ใช่ตัวเลือกตัวเลือกที่ประชาชนเขาให้ความสำคัญประชาชนที่อ่า ใช่ป่ะ ความนิยมของประชาชนมันมากเราก็เจรจาปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับเพราะว่านักพรรคการเมืองหรือนักการเมืองพรรคการเมืองก็อยากได้ผู้แทนมากๆนักการเมืองก็ไม่อยากสอบตก ก็แค่นั้นนะครับโอเคครับ
ครับครับ
ครับผมครับ
พี่ส้มไปด้วย
ไปสิ คอรมอเศรษฐกิจ